สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องอิ๋วก็อยู่ที่งานเทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่ สิบ ค่ะ จะพาไปชมบรรยากาศการเปิดงาน และการโชว์ควายพ่อพันธุ์ดังระดับประเทศ
ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านเดินทางมาถึงบริเวณสถานที่ ลานประกวดกระบือ งานเทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่สิบนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ตามด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุทัยธานี ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านโดยเฉพาะส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ปีนี้นะครับสมาคมพัฒนาควายไทยจังหวัดอุทัยธานีโดยท่านสจกฤษดาซักเซสนะครับท่าน ทุ่มแรงกายแรงใจนะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานี และคณะกรรมการของสมาคมพัฒนาควายไทยนะครับ
ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จังหวัดอุทัยธานีมีการพัฒนากระบือควายไทยเป็นที่นิยม หลายๆจังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมควายไทยการประกวดควายไทยจังหวัดอุทัยธานีก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ให้ความสำคัญการอนุรักษ์ควายไทยยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวนาแล้วก็ธุรกิจที่สามารถจะเสริมสร้างเสริมสร้างในครอบครัวของเราได้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขอเสียงปรบมือด้วยครับ ก็เป็นอันว่าเป็นการเปิดงานเทศกาลควายอุทัยธานีครั้งที่สิบอย่างเป็นทางการนะครับโดย ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับท่านให้เกียรติเดินทางมาถึง
ครับเรียน ท่านผู้ใหญ่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ผมพันตำรวจเอกอเนก เตาพิพาทครับรองผู้บังคับการปราบปรามแล้วเป็นอุปนายกสมาคมพัฒนาพันธุ์ควายไทยนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาต แนะนำแนะนำพ่อพันธุ์กระบือ ที่นำมาโชว์ในเวทีแห่งนี้นะครับ พ่อพันธุ์กระบือที่นำมาโชว์นะครับก็จะเป็นพ่อพันธุ์กระบือที่ อายุ ฟันแท้เกินสามคู่นะครับ ก็จะเข้าไม่เข้าเกณฑ์ในการที่จะลงสนามประกวดได้แล้วถือว่าเป็นพ่อพันธุ์นะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ ส่งลูกแล้วนะครับก็ทำนองว่าไม่ต้องเข้าสนามประกวดแต่ว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ส่งลูกให้ลูกดีแล้วนะครับก็ ก็จะขออนุญาตแนะนำนะครับแต่ละตัวไปนะครับ ตัวแรกครับตัวแรกก็จูงมาตรงกลางเลยครับอันนี้คือบิ๊กอุทัยนะครับบิ๊กอุทัยพี่น้องครับ บิ๊กอุทัยเป็นลูกของเงินอุทัยนะครับกับแม่ม่วงนะครับแม่ม่วงก็เป็นสายเหล่าบ้านติ๊กควายไทยนะครับบิ๊กอุทัยเนี่ยเป็นควายที่เคยได้แชมป์ได้แกรนด์แชมป์มาหลายสนามนะครับตอนนี้บิ๊กอุทัยประจำอยู่ มาชาฟาร์มนะครับมาชาฟาร์มอุทัยธานีครับผลงานของบิ๊กอุทัยนะครับเป็นที่ประจักษ์นะครับว่า ลูกเขาหลายตัวนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียได้แชมป์และแกรนด์แชมป์หลายสนามนะครับที่โดดเด่นนะครับโดดเด่นในสายตัวเมียก็จะเป็นดวงดาวของคุณน้ำนภ พัฒน์ดารา นักแสดงชื่อดังนะครับมันใหญ่โตมากนะครับท่าน ท่านพลเอกศิวะพระมรทัศน์พระมรทัศน์ท่านก็เคยไปเยี่ยมชมที่นครนายกมาแล้วนะครับอันนี้คือพ่อของดวงดาวนะครับพ่อของดวงดาว แล้วก็เป็นพ่อของบิ๊กบอสบิ๊กบุรีรัมย์อีกหลายตัวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ ครบเครื่องนะครับมีทั้งดีกรีเรื่อง รางวัลในสนามประกวดนะครับแล้วก็การส่งลูกได้แชมป์ถึงแกรนด์แชมป์มาหลายตัวนะมูลค่าลูกเขาหลายสิบล้านนะครับแต่ละตัวรวมกันแล้วหลายสิบล้านนะครับนี่คือบิ๊กอุทัยครับยกมือเลยครับบิ๊กอุทัยครับปรบมือเลยบิ๊กอุทัยครับครับผม ครับ อ่ะตัวที่สองครับตัวที่สองคือ อ่ะเพิ่มโชคนะครับตัวสองตัวนี้คือเพิ่มโชคเพิ่มโชคของเซนอตลำลูกกา ปทุมธานีนะครับตัวนี้เป็นลูกของช้างอุทัยช้างอุทัยก็คือเป็นพ่อพันธุ์ที่เกิดที่อุทัยธานีนะครับเป็นลูกของสายดาวซีพีนะครับเพราะฉะนั้นเพิ่มโชคตัวนี้พ่อเป็นช้างอุทัยส่วนแม่ก็เป็นแม่ปู แม่ปูเป็นแม่ของเจ้าล้านชลบุรีนะครับควายดังของชลบุรีในยุคหนึ่งเลยนะครับว่าล้านชลบุรีในอดีตเนี่ยก็ประกวดที่ชลบุรีได้แชมป์ในหลายสนามนะครับความนี้เป็นความลงตัวของสายอุทัยกับสายชลบุรีนะครับก็มีความสูงความใหญ่ความยาวพี่น้องถ้าชื่นชอบสายอุทัยของชลบุรีก็เพิ่มโชคของเซนอตลำลูกกาเลยครับขอบคุณครับ อ่ะตัวถัดไปคือเจ้าภูเขาไฟนะครับเจ้าภูเขาไฟหรือเจ้าเทอร์โบเจ้าภูเขาไฟนี่ก็ผลิตโดยคนอุทัยครับเป็นของ น้องมิ้นกับเซเป้สว่างอารมณ์นะครับเป็นลูกของเจ้าโชกุนครับกับแม่เลิฟแม่เลิฟเป็นควายของเซเป้เกิดที่สว่างอารมณ์ครับตัวนี้ก็ตอนนี้ประจำการอยู่ที่ศรีสะเกษเจ้าภูเขาไฟถือว่ายักษ์ใหญ่มากนะครับยักษ์ใหญ่มากแล้วก็มีส่งลูก ผลงานถึงแชมป์แล้วนะครับให้ลูกมาถึงแชมป์แล้วงานล่าสุดก็ได้แชมป์รุ่นจูเนียร์ที่ สุรินทร์นะครับอันนี้คือเจ้าภูเขาไฟครับขอบคุณครับ อ่ะตัวถัดมาของวุฒิอ่าอันนี้คือเจ้าโชกุนนะครับโชกุนอยู่กับเสเล็กอุทัยธานีนะครับตัวนี้ก็เป็น ลูกควายที่เกิดที่อุทัยธานีนะครับเจ้าโชกุนนะเป็นพี่ชาย เป็นพี่ชายแม่เดียวกับเจ้าก้าวเจริญนะครับตัวนี้คือเป็นสายของใบหยกคือพ่อเขาเจ้าสุดหล่อพ่อเขาเป็นพ่อตัวเดียวกับเจ้าใบหยกนะครับผลงานโชกุนก็คือเจ้าภูเขาไฟยักษ์ใหญ่ที่ผ่านมานั่นเองเพราะฉะนั้นโชกุนก็ให้ลูกดีหลายตัวนะครับก็พี่น้องถ้าสนใจนะครับพันธุกรรมของโชกุนนะฮะการส่งลูก มีศักดิ์เป็นพี่ชายเก้าเจริญอันนี้ก็เป็นผลงานที่น่าประทับใจหลายตัวนะครับก็ขอบคุณครับโชกุนครับ ตัวนี้เจ้าดอกคูณนะครับเจ้าดอกคูณก็ เป็นลูกของแก้วฟ้านะแก้วแม่งามของตะเหว่าทิศเบ่าทิศเบ่าทับทัน ตัวนี้เป็นใครตัวนี้เป็นพี่ชายน้องชายของจันทงานะครับแล้วก็เป็นพี่ชายเป็นน้องชายของเจ้าสตังเจ้าสตังก็เป็นพ่อของฉลามชนยักษ์ใหญ่แห่งชลบุรีนะครับเพราะฉะนั้นสายพันธุ์ของแม่งามลุงเหว่า ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ส่งลูกได้ดีมากนะครับ พี่ชายน้องชายพาเลทเป็นพ่อพันธุ์แถวหน้าของประเทศหลายตัวเลยนะครับขอบคุณครับเจ้าดอกคูณครับ ตัวถัดไปครับตัวนี้เบิ้มพันล้านนะครับเบิ้มพันล้านเบิ้มพันล้านเกิดที่อุทัยธานีนะครับเป็นความลงตัวของสายพันธุ์ทางอีสานกับอุทัยนะครับ ผมขอเบิ้มพันล้านจากศูนย์สุรินทร์นะครับเอามาเลี้ยงที่อุทัยเอามาผสมกับแม่บุญรวยแม่บุญรวยคือบ้านของบ้านติ๊กควายไทยเป็นลูกจมูกกำนันโป๊ตนะครับเกิดมาเป็นเบิ้มพันล้าน เบิ้มพันล้านเนี่ยถือว่าเป็นพ่อพันธุ์แห่งยุคนี้เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีลูกหลาน เข้า เข้าประกวดได้แชมป์ได้รางวัลหลายตัวมากนะครับถือว่าเป็นเป็นความโชคดีนะครับโชคดีที่ว่าพันธุกรรมของปู่เบิ้มตอนนี้ปู่เบิ้มตายไปแล้วนะครับแต่ว่าปู่เบิ้มได้ทิ้งมรดกทางพันธุกรรมไว้ที่เบิ้มพันล้านนะครับแต่เป็นความลงตัวระหว่าง ปู่เบิ้มเนี่ยในอดีตนะครับท่านอาจารย์สุพรชัยฟ้าลีนะครับเคยบอกว่าเคยตัดสินประกวดปู่เบิ้ม ได้ คะแนนสูงสุดในยุคนั้นเก้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับตัดได้แค่สามคะแนนเท่านั้นเองนะครับผมเห็นความสวยงามของปู่เบิ้มผมเลยเอามาผสมกับแม่บุญรวยยักษ์ใหญ่ลูกเจ้าหมูกำนันโป๊ตที่ใหญ่ที่สุดนะเท่าที่เกิดมาในเมืองไทยเอางี้แล้วกันก็เป็นเบิ้มพันล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานเบิ้มพันล้านเป็นที่ประจักษ์ของทุกคนนะครับก็ขอบคุณเบิ้มพันล้านที่มาโชว์ตัวในงานอุทัยแล้วครับขอบคุณครับ อ่ะนี่เจ้าเขาดินนะครับเจ้าเขาดินนะครับเจ้าเขาดินก็เป็น ลูกของแสนซีพีนะครับอันนี้ถือว่ายักษ์ใหญ่มากนะครับพี่น้องที่ชอบควายที่โครงสร้างใหญ่กระดูกแข้งขาใหญ่บั้นท้ายกว้างๆชอบเขากว้างๆแบบเท่ๆนะครับเจ้าเขาดินนะครับนี่เป็นของเสี่ยเอียว หนองบัวลำพูนะครับเจ้าเขาดินเป็นลูกสายแสนแสนซีพีนะครับถือว่าเป็นความลงตัวทางพันธุกรรมที่น่าสนใจนะครับแม่เป็นสายปานสุรินทร์นะเสี่ยวนะอ่าแม่เป็นสายปานสุรินทร์เพราะฉะนั้นในตัวของเขาดินดีทั้งพ่อและแม่นะครับขอบคุณเสี่ยเอียวนะครับที่เอามาโชว์ในงานอุทัยครับขอบคุณครับ เทพมังกรอ่าเทพมังกรตัวนี้เทพมังกรของเสี่ยบินบรบือสารคามตัวนี้เป็นลูกชายของเทพมงคล ลูกชายของเทพมงคลก็เทพมงคลเป็นลูกของเบิ้มพันล้านตัวที่ไปสักครู่นี้เองเพราะฉะนั้นสายพันธุกรรมแน่นอนมากนะครับตัวนี้เป็นเทพมังกรก็เป็นควายเผือกดาวรุ่งที่มีผลงานในการประกวดในสนามและเป็นลักษณะดีตัวหนึ่งนะครับขอบคุณบินบรบือและทีมงานที่เอามาโชว์ในงานอุทัยครับขอบคุณครับ อ่ะขอโชว์เจ้ากัปตันหน่อยเจ้ากัปตันมาโชว์หน่อยอ่ะมามามาสวัสดีผู้ใหญ่ข้างหน้านะครับนี่เป็นเจ้ากัปตันอายุหนึ่งปีนะครับเป็นควายแคระที่น่ารักมากนะครับอันนี้เป็น อ่าเป็นลูกของพ่อข้าวเหนียวของหมอสารวุฒิ อ่ามหาสารคามนะครับอันนี้น่ารักมากนะครับ มันจะมีภาพอีกภาพหนึ่งครับอ่าเสี่ยอุ่นใจแสวงอันนี้ของของใจแสวงฟาร์มเสี่ยอุ่นนะครับเป็นภาพที่เจ้ากัปตันเนี่ยลากเกวียนเล็กๆน่ารักมากนะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนเห็นแล้วแบบชื่นใจนะครับว่า บีดอันนี้คือเป็นพ่อแคะกับแม่แคะบวกกันและเป็นควายแคะเป็นควายแคะที่มีความสมบูรณ์นะครับหน้าตาหล่อรูปทรงสวยและขาไม่โกะไม่ไม่โคะเหมือนตัวอื่นอันนี้น่ารักที่สุดนะเท่าที่เคยเห็นมาแล้วก็ เสอุ่นนะครับได้พยายามในการฝึกฝึกจนสามารถลากเกวียนเล็กๆและมีคนนั่งคนหนึ่งน่ารักมากนะครับโอกาสหน้าในอุทัยเขาหน้าเสอุ่นต้องเอามาโชว์นะเสอุ่นเดี๋ยววันหน้าเอาเกวียนมาด้วยมาลากโชว์ให้พี่น้องชมในทั่วสนามนะครับขอบคุณเสอุ่นใจแสวงฟาร์มและทีมงานนะครับขอบคุณครับ ที่สุดครับตัวนี้ที่สุดน่ารักและสมส่วนเป็นควายแคระที่สมส่วนและก็สมดุลดีนะครับน่ารักครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นทองคำนะครับเจ้าเสียทองคำนะเสียทองคำแห่ง หนึ่งบางปูควายนาคาเฟ่ตัวนี้เป็นลูกเหล่าอุทัยร้อยนะครับเป็นลูกของแสนอุทัยแสนอุทัยก็เป็นเหล่าของทองสุขบวกกับสายดาวซีพีเพราะนั้นในเนื้อในตัวของ เจ้าทองคำเป็นควายอุทัยเลือดร้อยนะครับมีความสูงใหญ่ยาวนะครับสูงใหญ่ยาวลำตัวดีนะครับเขาเขียวดีนะฮะลักษณะการให้ลูกดีเดี๋ยววันนี้ลูกชายลูกสาวมาประกวดหลายตัวด้วยนะครับเสียทองคำถือว่าล่าสนามล่าสุดที่สุรินทร์คว้าแชมป์รุ่นใหญ่มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเสียทองคำจากหนึ่งบางปูควายนาคาเฟ่ครับขอบคุณครับ ตัวถัดมาคือฟ้าประธานนะครับฟ้าประธานตัวนี้ฟ้าประธานของบินบรบือเด็กหนุ่มที่จบปริญญาตรีแต่ไม่ทำงานรับจ้างไม่ไปดามที่อื่นเลี้ยงควายอย่างเดียวจนประสบความสำเร็จนะนี่เป็นตัวอย่างของเยาวชนนะครับอันนี้คือฟ้าประธานนะครับฟ้าประธานเป็นลูกของ เบิ้มพันล้านนะครับอ่าเป็นลูกของอาเบิ้มพันล้านซึ่งซึ่งออกอ่าซึ่งออกไปแล้วที่ผมพูดถึงช่วงแรกนะครับเบิ้มพันล้านส่วนแม่เป็นแม่ของ แม่ปานเงินนะแม่ปานเงินของอยู่เซเบิร์ตสอปีสุวรรณนะอันนี้เป็นความลงตัวระหว่างควายหลายสายนะครับแม่ปานเงินก็เกิดจากพ่อเงินอุทัยสายอุทัยบวกแม่ใหม่ เป็นสายปานสุรินทร์นะครับมาเป็นแม่ปานเงินแล้วก็เอาเบิ้มพันล้านซึ่งมีสายอุทัยของเหล่าเจ้าปู่กันโป๊ตบวกเบิ้ม เบิ้มกาฬสินธุ์นะบวกเบิ้มสุรินทร์นะครับมาเป็นเจ้าฟ้าประธานนะครับอันนี้ถือว่าเป็นควายดาวรุ่งมาแรงมากนะแข้งขาใหญ่เป็นท่อนซุงครับบันทงบันท้ายดีโครงสร้างใหญ่นะฮะนี่อายุยังน้อยนะครับก็ขอบคุณบินวันเวอร์ที่นำฟ้าประธานมาร่วมงานครับขอบคุณครับ อ่านี่คือเจ้าเจ้าปานนะครับเจ้าปานอุทัยนะปานอุทัยในค่าตัวสองล้านนะครับส่งตัวสองล้านส่งมอบกันที่งานสกลที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นลูกของแก้วฟ้านะครับก็แก้วฟ้าถือว่าเป็นพญาควายเผือกที่ส่งลูกส่งหลานมีชื่อเสียง แวดวงในสนามประกวดถ้าไม่มีถ้ามีคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักแก้วฟ้านะครับนี่คือเจ้าปานอุทัยครับขอบคุณมากครับ ตัวนี้เป็นอ่าตัวนี้เป็น อ้าวเงินแท้โอเคโอเคจำจำชื่ออ่าตัวนี้เป็นเงินแท้ครับเงินแท้เป็นลูกชายของเงินอุทัยเงินแท้อยู่ที่อเจริญฟาร์มควายไทยของเสอุดนะเสอุดตรงอยู่อำเภอเมืองนี่เองนะครับอันนี้เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ของคนอุทัยที่ตั้งใจพัฒนาควายมีพ่อพันธุ์ดีๆหลายตัวนะครับก็อันนี้เป็นเงินแท้เป็นลูกของเงินอุทัยกับแม่บุญส่งแม่บุญส่งก็เป็น ลูกพ่อเดียวกับเจ้าลูกเพชรนะครับเป็นเหล่าของป้าแป๋วนะพี่สาวกำนันโป๊ตอุทัยธานีนี่เองนะครับอันนี้ก็เป็นผลมีผลงานที่ดีหลายตัวนะครับอ่าก็ขอบคุณครับเงินแท้ที่เอามาโชว์ครับขอบคุณครับ อ่าตัวนี้คือมังกรฟ้านะครับมังกรฟ้า พ่อเป็น โชคกำนันเอ้ยพ่อเป็นเจ้าโชคกำนันโป๊ตนะครับอันนี้ก็เป็นเหล่าทองสุขเหล่าดังนะครับส่วนแม่ก็เป็นแม่สวยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นควายเผือก ผมว่าในอุทัยถือว่าตัวนี้ควายเผือกจะมีความสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แบบนะทั้งรูปทรงและกล้ามเนื้อนะครับแข้งขาใหญ่นะครับนี้เป็น มังกรฟ้าประจำอยู่ที่หนึ่งบางปูควายนาคาเฟ่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเผือกที่สมดุลและกล้ามเนื้อดีมากนะครับพี่น้องเกษตรกรทั้งอุทัยธานีและต่างจังหวัดถ้าสนใจควายเผือกที่รูปทรงดีกล้ามเนื้อดีถ้าท่านมีโครงสร้างที่ดีแล้วนะครับก็มังกรฟ้าสามารถที่จะไปปรับเรื่องความสมดุลเรื่องกล้ามเนื้อให้ลูกหลานเข้ามาสู่ในสนามประกวดและประสบความสำเร็จได้นะครับขอบคุณเจ้ามังกรฟ้าครับขอบคุณครับ ที่จูงเข้ามาผ้าแดงนี่คือเจ้าตะวันฉายนะครับเจ้าตะวันฉายอยู่ที่โคราชนะครับตัวนี้เป็นลูกชายของเจ้าใบหยกนะครับใบหยกเป็นควายอุทัยนะครับเป็นควายอุทัยเลือดร้อยนะครับผมเป็นคนพัฒนาขึ้นมาเองนะครับใบหยกในอดีตใบหยกเคยได้แชมป์และแกรนด์แชมป์เยอะที่สุดในประเทศไทยในยุคนั้นนะครับอันนี้คือทายาทของใบหยกที่ น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่ที่สุด และมีความสวยงามกล้ามเนื้อดีที่สุดเท่าที่ใบหยกทิ้งมรดกทางพันธุกรรมไว้นะครับคือนี้เจ้าตะวันฉายอยู่ที่โคราชนะครับผมจำชื่อฟาร์มไม่ได้นะครับอันนี้คือความใหญ่โตอลังการนะครับถ้าใครชอบสายใบหยกตัวนี้ใช้ได้เลยครับขอบคุณครับตะวันฉายครับขอบคุณครับ อันนี้คือสอนรามนะสอนรามอ่าสอนรามสอนรามนี่อ่า อะ อายุสี่ปีอายุสี่ปีอันน่ารักมากนะนี่เป็นควายแคระที่สมบูรณ์อีกตัวหนึ่งอยู่ค่ายเดียวกับตะวันฉายครับขอบคุณสอนรามที่มาโชว์ความน่ารักในงานนี้ครับขอบคุณครับครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งจะส่งมอบเดี๋ยวก่อนอ่ะอ่ะพายแก้วมาก่อนพายแก้วพายแก้ว อันนี้ตัวสุดท้ายพ่อพันธุ์โชว์นะครับอันนี้คือพายแก้วพายแก้วเป็นลูกของแสนอุทัยนะครับกับแม่เผือกซึ่งเป็นควายของเสบะอยู่หนองไผ่หนองขยางนี่เองนะครับตัวนี้เกิดที่หนองขยาง ตัวนี้ก็ส่งผลงานให้ลูกใหญ่โตนะครับมีผลงานหลายตัวนะครับอันนี้ก็อยู่ที่อเจริญฟาร์มของเสี่ยอู๊ดอุทัยธานีนี่เองนะครับขอบคุณเจ้าพายแก้วที่มาร่วมโชว์ในงานนี้ครับขอบคุณครับ ควายโชว์หมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเป็นการส่งมอบนะครับส่งมอบควายที่มีการซื้อขายกันจะมีการส่งมอบกันในวันนี้ครับเดี๋ยวขอเชิญมอบอ่านครับ
ต้อง
ค่ะสำหรับวันนี้
ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
พระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านมนัญญาไกรเศรษฐ์นะครับ
ครับรู้สึกดีใจนะครับ ที่วันนี้ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือนะครับมีการพัฒนาปรับปรุงพันธุกรรม
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
นะครับ แล้วก็ ทำให้สร้างมูลค่า ได้เพิ่มมากขึ้น
อุทัยธานีนะครับท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีนะครับ
นะครับเป็นที่ต้องการของตลาด ครับ
คาดว่าจะจัดต่อไปเรื่อยๆไหมคะ
ท่านพ่อเมืองอุทัยธานีนะครับแล้วก็
คาดว่าครับแล้วก็จะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกครับ
ท่าน พลเอกศิวะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ พละมร มรทัศน์นะครับ ก็ท่านเป็นรองหัวหน้าคณะ